เย้กลับมาแล้วครับ สวัสดีครับ โอเคนะครับ กับพวกเรานะครับ Anime Planet นั่นเองนะครับ คราวนี้เราจะมาคุยกันกับซีซั่น2 ของมหาศึกคนชนเทพนั่นเองนะครับ ต้องถามพี่โมก่อนเราอ่ะก่อนหน้านี้คือเราแนะนำ
อืม
จริงๆแล้วเราก็เป็นเกือบเจ้าแรกๆในการแนะนำมหาศึกคนชนเทพเหมือนกันนะ
ใช่ อ่า
ซึ่งเราแล้วพอเราทำอันนั้นไปปุ๊บแล้วเราก็มาต่อกันด้วยที่เราขยี้นะครับก็คือเรื่องของชากะเพราะว่ามันเป็นประเด็นร้อนพอดีแต่ตอนนี้นะตอนนี้เนี่ยข่าวของซีซั่น2กำลังจะมา
อ่า ครับ
ครับผมเราก็เลยจะมาพูดคุยกันนะครับเกี่ยวกับซีซั่น2นี้ซึ่งจากกำหนดการทั้งหมดแล้วเนี่ยคาดว่ามันก็ยังเนื้อเรื่องของซีซั่น2อ่ะผมคาดเดาว่าน่าจะยังไม่ถึงชากะนะ
ก็คือยังไม่ถึงพระพุทธเจ้า
คู่ ใช่แล้ว
ไม่ได้พูดชื่อนี้ไม่ได้
ชื่อพูดชื่อยังไม่ได้นะครับเดี๋ยวดราม่านะครับผมโอเคแต่ถ้าเกิดใครเนี่ยดูพวกเราคลิปนี้เป็นคลิปแรกนะครับเรามีคลิปย้อนพูดคุยนะครับก็ในประวัติของตัวมหาศึกคนชนเทพอยู่นะครับยังไงลองย้อนไปดูก็ได้นะครับเพื่อการทบทวนแต่อันนี้เราจะคัดย่อหน่อยมหาศึกคนชนเทพนะครับก็เพิ่งมาเป็น
อืม
anime ได้ 1ซีซั่น
อืมใช่ ก็เป็นเขาเรียกที่เลื่องลือถูกแซว
ครับ
เป็น PowerPoint of Ragnarok เพราะด้วยสไตล์งานภาพที่เป็น
ครับ
anime แบบถ้าจะให้เทียบอ่ะมันเหมือนจะเหมือนเรื่องไอ้พ่อบ้านสุดเก๋า
ยากุที่เป็นยากุซ่า
อ่า ใช่ใช่ใช่ที่ตอนนี้มาทำเป็นพ่อบ้านนะฮะก็คือสไตล์การภาพมันจะเป็นกันแบบว่าเหมือนเอาภาพนิ่งสองภาพมา
โอเคโอเค ครับผม อ่า
อย่างดีก็ใส่เอฟเฟกต์เขย่าเขย่าหน่อย
แล้วก็มีเทคขึ้น
เหมือนแบบพวกโปรโมทเว็บตูน
ครับ
อะไรอย่างเงี้ยเออนะครับผมแต่นี่มันคือ
อืม
anime ปกติมันก็เลยแบบพูดตรงๆก็คือเลยโดนด่าไปตามระเบียบ
อืม
แต่แน่นอนมันออกไปซีซั่นเดียวเดี๋ยวยังไงซีซั่น2ก็ต้องมาแหละมันเป็นการ์ตูนดังเออแต่ว่าจะมีการปรับเปลี่ยนปรับปรุงเปลี่ยนสตูดิโอหรืออะไรยังไงเนี่ยตอนนี้ยังไม่มีประกาศออกมาอย่างเป็นทางการเท่าไหร่เออแต่วันนี้เราจะมาคุยกันเรื่องแบบประมาณว่าซีซั่น2คุณจะต้องพบเจอกับอะไรอ่ะล่าสุดตัวมังงะของฝั่งบ้านเราก็คือสำนักพิมพ์ฟินิก
อ่า อืม ครับ
นะครับก็ได้ออกเล่ม12มาแล้วซึ่งต้องบอกเลยว่าเป็นเล่มไฮไลท์ อ่า
ของพวกเราด้วยนะครับเดี๋ยวเราจะมาคุยกันนะครับ
อืม
พอย้อนไปนิดเดียวนะครับก็คือมหาศึกคนชนเทพนะครับตามเรื่องก็คือท่านเทพเนี่ยไม่พอใจความ การเป็นอยู่ของมนุษย์ท่านเรียกท่านเทพอะ
ท่านเทพ เหล่าเทพเหล่าเทพ
เหล่าเทพ นะครับผมแล้วก็เลยคิดว่าอะไรจะสลายโลกเนี่ยทิ้งไปเลย
เออล้างบางมนุษย์ออกไปดีกว่า
ก็ ครับผมวาคิลี่นะครับที่เป็นเทพนะครับกึ่งมนุษย์เนี่ยที่จะต้องแบบประมาณว่าเขาเรียกอะไรคุ้มครองมนุษย์เนี่ยเขาก็เลยออกอุบายมาว่าเอ้ยถ้าจะแบบจะทลายทิ้งอย่างเงี้ยก็ไม่ยุติธรรมป้า
อืม อืม เออสนุกหน่อยดิ
มาสู้กันไหมลองให้มนุษย์มาสู้กับเทพซึ่งเทพก็หัวเราะว่าจะสู้มนุษย์จะสู้เทพได้ยังไงเอามาก็ได้ขำๆดี
อืม เออ
นะครับผมแล้วก็นั่นเลยเป็นที่มานะครับของการต่อสู้กันระหว่างมนุษย์กับเทพนั่นเองนะครับแต่สนุกมากเพราะมันมีกลไกอยู่ในนั้นนะฮะ
ครับ
แล้วก็ออกมาแล้วในบ้านเราเนี่ยก็จนถึงวันนี้ก็คือ 12 เล่มในมังงะ
12 เล่ม
แล้วส่วนตัว anime เนี่ยนะครับก็ผ่านไปแล้ว1ซีซั่นมีทั้งหมด 12 ตอน
อืม
ซึ่งครอบคลุม 20 ตอนของมังงะ
อืม
ถ้าเทียบเท่าจริงๆนะตอนนี้ก็คือประมาณเล่ม 5 นั่นเองนะครับ
อ่ะอืม
แต่ตอนนี้ถ้าเกิดใครอยากจะรอซีซั่น2ก็มาดูกันนะครับว่าคู่ต่อไปที่เราจะต้องเจอเนี่ยเป็นใคร
อ่า
นะครับผมซึ่งแน่นอนว่าหลังจากที่ อันนี้ขออนุญาต spoil นะถ้าใครยังไม่ดูไปดูอนิเมะก่อนนะครับ
อืม อืม
ก็คู่ที่จบไปคือคู่ที่3 นะครับผมของซีซั่น1นะครับก็คือโปไซดอนกับโคจิโร่นะครับผมซึ่งแน่นอนนะครับกลายเป็นฝ่ายมนุษย์ที่เอาชนะได้
ครับ โคจิโร่ คู่แรก
สู้ก็โหสู้กันแบบว่าเป็นอะไรที่โอ้โหฝั่งมนุษย์เรากลับมาชนะได้เฉยเลย
ซามูไร calculator ผมบอกแล้วไง อ่า
<laughs> และไม่ใช่ calculator ธรรมดาด้วย calculator แบบ 3D
เออ
เอ้ยคำนวณแบบสุดยอดมาก
โฮโลแกรมล้ำๆอะไรของมันไม่รู้ เออ
<laughs> ใช่ใช่นะครับผมซึ่ง
ครับ
ก็นั่นแหละครับผมก็จะเป็นช่วงที่เรียกว่า peak มากที่เราเอาชนะมาได้นะครับแล้วก็จบลงไปตรงนั้นซึ่งถ้าในซีซั่น2ว่ากันตามนี้เนี่ยแล้วก็ถ้าจำนวนตอนที่เท่ากันเนี่ยซีซั่น2นะครับจะครอบคลุมไปอีก2คู่
อืม อืม
นั่นก็คือคู่รอบศึกที่4 ศึกรอบที่4นะครับก็จะเป็นคู่ของเฮอร์คิวลิสเจอกับแจ็คเดอะริปเปอร์
อ่า ขอเรียกเฮอร์คิวลิสละกันจะได้ง่าย
เพราะว่าชื่อในที่พิมพ์ลงในมังงะเองหรือชื่อที่ใน anime ใน anime น่าจะใช้เฮอร์คิวลิสแหละแต่ว่าในตัวมังงะครับ
ๆหรอ เขาใช้เฮราเครส
เฮราเคสคือชื่อดั้งเดิมตอนที่เขาเป็นมนุษย์นะครับเฮอร์คิวลิสแท้จริงก็คือแบบว่าเคยเป็นมนุษย์มาก่อน
อืม อ่า ใช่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 
นะครับผมแล้วก็มีการดัดแปลงเรื่องราวซึ่งในเนื้อเรื่องของตัวมหาศึกคนชนเทพอ่ะก็มีการดัดแปลงเนื้อเรื่องเหมือนกันว่าเพราะอะไรเขาถึงมีพลังแล้วถึงขั้นแบบว่าเหล่าทวยเทพต้องชวนให้ไปอยู่เป็นฝั่งเทพนั่นเองนะครับเดี๋ยวต้องลองติดตามดูนะฮะ
อืม อืม อ่า เป็นหนึ่งคู่ที่ต้องบอกว่า บีบหัวใจ
บีบหัวใจมากๆนะครับผมเดี๋ยวเราจะมาคุยกันแล้วก็ส่วน
อ่า อืม
พอหลังจากจบรอบที่4ไปครับรอบที่5ที่ต่อเลยเนี่ยฮะจะเป็นอีกคู่ที่สนุกมากแต่ตัวละครน่าสนใจเพราะต้องคุยกัน
อืม
นั่นก็คือศิวะหรือพระศิวะที่เรารู้จักนั่นนะครับจะต้องพบเจอกับไลเดนทาเมเอมอน
อ่าไรเดน
ไลเดนทาเมเอมอนเนี่ยคืองงมากผมไม่รู้จักเขามาก่อนแต่จากที่เขา
อืม
present ในตัวของมังงะเนี่ยเราจะรับรู้ว่าเขาคือซูโม่ยอดซูโม่
ถูกต้อง
คนหนึ่งในตำนาน
ในยุคช่วงยุคเอโดะอ่าเขาคนผู้ชายคนนี้ในฝั่งของวงการซูโม่ญี่ปุ่นนะตอนนั้นถือว่าเป็นหนึ่งในที่สุด
ครับ อืม
ของประวัติศาสตร์ญี่ปุ่น ต้องบอกอย่างนี้เซียม
อืม
ตอนเนี้ยมันกลายเป็นว่าในฝั่งมังงะเขาเคยคุยเรื่องนี้กันไปแล้ว
ครับ
แต่เดี๋ยวฝั่ง anime เนี่ยพอตัวละครนี้โผล่มาคนจะเริ่มมี feel แบบไอ้คนว่านี่อวยญี่ปุ่นจัง อืม
โอเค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 
ซึ่งไอ เรื่องประเด็นแบบนี้มันไม่ใช่ว่าเคยเกิดขึ้นกับเรื่องนี้ครั้งแรกนะ
ครับ
จริงๆมีเรื่องการ์ตูนต่อสู้ที่หนักกว่านี้อีกก็คือบากิอันนะ
อ๋อ
อันนั้นคือแบบแม่งอวยอ่ะบางคนบอกมึงอวยญี่ปุ่นไม่พอ
เออ
มึงเหยียดมวยไทยกูด้วย อ่าอะไรอย่างเงี้ย
<laughs> ต้องก็ละไว้ในฐานที่เข้าใจนะครับใครที่เป็นจุดกำเนิดของการวาดก็อาจจะอยากเชียร์ให้ของเขา
อืม อืม
ก็อะไรอย่างนี้ขึ้นมาหน่อย
พอเป็นฝั่งนี้ก็จะมี feel แบบ
ครับ
เนี่ยแล้วคู่แรกที่ชนะมึงก็เป็นญี่ปุ่นเนี่ย ลิปโป้กูตายก่อนเลยอะไรเงี้ย เออ
<laughs> แต่ว่ามันก็พูดยากนะมันอยู่ที่ทางคนเขียนเขาจะเขียนขึ้นมาแต่จริงๆถ้าเราเปิดใจรับเราก็รับนับถือได้เพราะเขาเป็นยอดฝีมือจริงๆยอด
อืม
ตอนนั้นก็คือยอดนักดาบจริงๆ
อืม
นะครับแล้วก็แน่นอนนะครับก็ด้วยพลังที่ของวาคิลี่ช่วยเหลือเข้าไปเนี่ยก็มีโอกาสที่จะสามารถเอาชนะได้นั่นเองโอ้จำได้เลยว่าซีนที่เขาขยี้คือซีนที่ ตัวพวกเหล่าเทพเขาช็อกอะ
อืม
เฮ้ยนี่จริงเหรอเนี่ยคือมนุษย์สามารถเอาชนะได้อะ
อืม แล้วคนที่แพ้คือโพไซดอน
เออเทพที่ผมแบบบูชามาตลอด
อ่า อ่า
ครับผม
ครับยังเขาไปขายอาหารแล้วไม่เหรอตอนเนี้ย
ผมก็ไม่รู้เหมือนกันแต่เอาเป็นว่ายังไงก็ไปอุดหนุนกันด้วยแล้วกันนะครับตอนนี้สีเสือกำแพงมันก็ลอกหมดแล้วนะฮะตอนนี้ยังไงก็ช่วยไป
อ่า
บูรณะบูชากันด้วย
บูรณะบูรณะครับอืม
นะครับผมโอเคยังไงวะเนี่ยโอเคนะครับผมก็จะบอกว่าก็คือจะเป็น2คู่นี้นะครับในซีซั่น2เพราะอันนี้เอาเท้าความจากซีซั่น1นะ
ถ้าซีซั่น2มีจำนวนตอนเท่ากับซีซั่นหนึ่ง
ครับผม
มันก็จะเป็นอย่างที่เซียนบอกก็คือน่าจะได้ดูอีกสองคู่
ครับผม
ก็คือคู่ของ แจ็คเดอะริปเปอร์เฮอร์คิวลิสนะฮะแล้วก็ไรเดนกับศิวะ
ครับ ครับผม
อืม
เสร็จแล้วงานนี้ถ้าเกิดสมมุติว่าถ้าเอามาคู่กันถามว่าสู้กันเนี่ยถ้าให้ spoil เลยจริงๆอ่ะมันอาจจะแบบว่าได้นะคืออยากจะบอกว่ามันสนุกมากทั้งสองคู่
อืม
ในซีซั่น2และผมอยากจะรู้ด้วยว่าการวาดของเขาเนี่ยที่จะพยายาม present ออกมาเนี่ยจะต้องแบบมันจะมีความแยบยลกับจะมีเรื่องของ detail ที่มากขึ้นโดยเฉพาะซีนที่แจ็คเดอะริปเปอร์ต้องสู้กับเฮอร์คิวลิสเนี่ยโอ้โหคู่นี้นี่โหดมากนะพี่โม
อ่า เพราะว่ามันมีการเล่นกับฉาก
ใช่
เยอะมากในคู่นี้นะครับผมแล้วก็จะมีการย้อนอดีตทั้งสองฝั่งตัวละคร
ครับผม อืม
เพราะว่าเอาจริงๆคือคู่ก่อนหน้า
ครับ
ฝั่งเทพอ่ะย้อนไม่ค่อยเยอะ
ครับ อ่า
มันจะแบบไปเล่าแบบแตะๆเออแต่ฝั่งเนี้ยรอบเนี้ยทั้งสองฝั่งเล่าเยอะหมดเลยโดยเฉพาะแจ็คเดอะริปเปอร์กับเฮอร์คิวลิสเนี่ย
ครับ ครับ
เล่าอดีตเยอะมาก
พี่โมแจ็คเดอะริปเปอร์เนี่ยผมเข้าใจว่าเป็นนักฆ่า
อืม ฆาตกรต่อเนื่อง
ฆาตกรต้องใช้ขอโทษฆาตกรต่อเนื่องจริงๆแล้วถ้าในประวัติสักเล็กน้อยนี่มันคือยังไงนะ
อ่า อืม ก็ฆาตกรต่อเนื่องอ่ะของอังกฤษอ่ะที่แบบทุกวันนี้ก็ยังไม่รู้ว่าเป็นใครจับไม่ได้
เนี่ยครับคือความขัดแย้งที่มันเกิดขึ้นในนี้คือเราต้องมาเชียร์เขา
อ่าใช่เพราะว่าไอ้บรูนฮิลเนี่ยมันส่งแจ็คเดอะริปเปอร์มาเป็นตัวแทนฝั่งมนุษย์
ครับ
แล้วอันนี้มันจะเป็นในเรื่องของฝั่งบุญฮิวที่แบบว่ามันไม่ใช่แค่ปมการต่อสู้ตรงเนี้ยความเป็นความตายของเหล่าเทพกับมนุษย์ตรงเนี้ย
ครับ ครับ
มันไม่ได้เป็นแค่การปะทะกันของแต่ละคู่แหละ
อืมอืมอืม
มันจะเล่าขยายไปในจุดที่แบบว่าเฮ้ยการส่งคนลงไปเจอกับใครอ่ะ
อืม
ตรงนั้นก็เหมือนแบบเกมมันเริ่มกันตั้งแต่ตรงนั้นด้วย
อ่า
อ่าเป็นการวางแผนนะฮะของ ฝั่งวาคารี
ใช่ครับ
ที่เอาพูดตรงๆก็จงใจเลยอะว่า
อืม
เดี๋ยวเทพต่อไปแม่งส่งไอ้นี่มาใช่ไหม
อืม
กูเอาคนนี้เจอเลย
อ่า
เพื่อคาดหวังผลลัพธ์บางอย่าง
ใช่แล้วครับและจริงๆแล้วขออนุญาตเรียกก็เฮอร์คิวลิสเนี่ยจริงๆเฮอร์คิวลิสเนี่ยเป็นเทพที่แม้แต่เทพเองหรือมนุษย์เองเนี่ย
อืม อืม อืม
ก็ให้การเคารพนับถือ
ใช่
ตามเนื้อเรื่องแล้วคือเป็นโอบุรุษที่เป็นเหมือนตัวอย่างอ่ะ
พระเอกพระเอก
ใช่แล้วทำไมบูรุนฮิลที่เป็นเหมือนกับคนที่เคารพเป็นน้องสาว
<laughs> อ่า
ทำไมถึงได้เอาแจ็คเดอะริปเปอร์คนที่แบบชั่วช้าเลวทรามขนาดนี้
อืม
มาสู้กับเขาเขาก็โกรธมากนะครับซึ่งในเนื้อเรื่องก็มีบ่งบอกอยู่อย่างที่พี่โม่บอกไปก่อนหน้านี้เพราะว่าเขาต้องการที่จะให้เกิดมิติของตัวละครว่าในพลังที่เขาได้มา1
อืม อืม อืม
2แนวความคิดที่เขามี
อืม
มันเป็นยังไงซึ่งจริงครับเขาเล่า2อันนี้ได้สนุกมาก
ใช่
แต่ผมว่าตอนนั้นเราเคยคุยกันแล้วแจ็คริปเปอร์เหมือนโกงนะเพราะเขามีสอง skill อ่ะ
มันหลอกอ่ะ
มันหลอกอ่ะแล้วมันมี skill ที่ตาของเขาอ่ะสามารถมองเห็น
อ่า อ่า
เรื่องของสีอีกด้วย
เห็นอารมณ์เป็นสีได้เอออันนี้คือเขาเรียกอะไรความสามารถพิเศษที่ติดตัวมาตั้งแต่กำเนิด
อารมณ์เป็นสี ใช่นะครับ แล้วนั่นก็เลยเป็นที่มาที่เขาพยายามอ้างอิงว่าทำไมเขาถึงแบบว่าชอบการฆ่าหรืออะไรก็ตามเนี่ยอ้างอิงไปด้วยอีกหน่อยหนึ่ง
อืม ครับ
แล้วก็เนี่ยครับเขาก็เล่าไปประมาณนี้ซึ่งตอนที่เขาสู้กันเขาสู้กันมันมากมันจริงๆคือแบบเอ้ยโอ้โหมันเป็นการหลอกล่ออ่ะ
ต้องบอกว่าไงดีอะสามคู่แรกเลยดีกว่า
เออ
คนอ่านอะมันจะออกแนวแบบยังไงก็เชียร์ฝั่งมนุษย์
ครับ
เพราะว่าบทมันปูมาอย่างนั้นให้แบบดูฝั่งมนุษย์มันเป็นแบบเสียเปรียบมันเป็น underdog มันเป็นหมาจนตรอกมันต้องดิ้นรนมันอะไรอย่างเงี้ยแล้วแบบเขาก็เขียนให้เทพมันดูเย่อหยิ่ง
อ่า ครับครับครับ อ่า
นิสัยไม่ดีอะไรอย่างเงี้ย
ครับครับ
แต่พอมาเป็นคู่เนี้ยมันกลายเป็นว่าแม่งเลือกเชียร์ไม่ถูกแม่งดีทั้งคู่ <laughs> ดีในที่นี้หมายถึงไม่ใช่ว่าแบบเป็นคนดีนะหมายถึงว่าเหมือนเราอยากให้มันชนะทั้งสองฝั่งอ่ะ
อืม ครับ
เออ
ผมก็ประมาณนี้นะครับส่วนคู่ใครชนะนี่แอบไว้ก่อนก็ได้ก็ไปลองดูเอาละกันนะครับมีทั้งมังงะแล้วก็ตัวรอตัวอนิเมะซีซั่น2ก็ได้นะครับประมาณนี้ซึ่งพอมาถึงคู่ที่5คือพระศิวะนี่ผมเข้าใจแล้วเขาเล่นระดับแบบโอ้โหพระ
อืม อืม เก่งสุดในฝั่งพราหมณ์ฮินดูอ่ะ
เออก็เรียกเขาเรียกอะไรนะเป็นเทวะของทางฝั่งอินเดียที่น่าจะเก่งที่สุด
อ่า ใช่คือถ้าแบบเอางี้ถ้าแบบเทียบเป็นสเกลพลังให้เห็นเข้าใจง่ายนะ
อ่า
มันต้องแบบระดับ cosmic being อ่ะจริงคนเนี้ย
<laughs> โอเคแล้วตานี้นะครับก็อันนี้เราละไว้ในฐานที่เข้าใจนะครับว่าประมาณนี้แต่ไลเดนทาเมเอมอน
อืม เป็นนักซูโม่ที่มีอยู่ในประวัติศาสตร์จริงบ้านเรา
เออ อ่า
เออว่ากันว่าตัวใหญ่อะไรอย่างนี้ผลงานดีมีแทบจะแบบไร้พ่ายหรืออะไรอย่างเงี้ย
ครับ อืม ครับผม
ก็ใช่แหละแต่มันเป็นคนไง
กลับมาที่ทั้งสองคนก็จะเล่าปูเหมือนกันครับว่าจริงๆศิวะเองเนี่ยเขาก็จะมีเป็นเทพที่อีกคนหนึ่งที่เป็น buddy เขา
อ่า
นะครับผมแล้วก็ต่อสู้ร่วมกันมานะครับกับ ต่อสู้เพื่อปฏิวัติทั้งหมด 1,115 รูป
ต้องบอกว่าเทพฝั่งอินเดียมีเยอะมาก
แล้วสุดท้ายเนี่ยเหลือแค่2รูปก็คือเขากับเพื่อนเขาเนี่ยแล้วสุดท้ายเขา2คนต้องมาสู้กันเองแล้วเป็นเพื่อนเขาที่ยอมให้พระศิวะเนี่ยขึ้นมาเป็นเทพ
เออ เทพสูงสุด
สูงสุดแล้วเนี่ยแหละครับเลยเป็นที่มาว่าทำไมพระศิวะถึงท่านเก่งขนาดนี้ส่วนไรเดนเองเนี่ยครับเกิดมาตอนเด็กเนี่ยชีวิตเหมือนแบบมีกรรม
อ่า
เขาเกิดมาแล้วเขาแบบว่าเขาค้นพบว่ากล้ามเนื้อของเขาแบบมีความพิเศษอะไรบางอย่างแต่มันกลับไปบีบกระดูก
อืม
ทำให้เสียรูปแล้วตัวเขาเองนี่ก็เลยทำให้เขาเนี่ยไม่สามารถแบบเป็นเหมือนโอ้พูดง่ายพิกลพิการ
อ่า
จนกระทั่งเขาฝึกแบบตอนเด็กครับเขาเอาชนะ
อืม
พยายามฝึกฝนตัวเองจนสุดท้ายมีกล้ามเนื้ออีกรูปแบบหนึ่งขึ้นมาเพื่อประคองกล้ามเนื้อตัวนั้นเอาไว้
อืม
โอ้โหคือแบบมันเป็นความซับซ้อนมากครับแล้วก็สุดท้ายตัวเขาเองก็สามารถที่จะใช้ชีวิตแล้วก็มาเป็นนักซูโม่
ครับ
แล้วก็ผสานพลังเข้ากับเทพวาคิลี่หนึ่งองค์ที่ตัวใหญ่มากแล้วก็ควบคุมกล้ามเนื้อของเขาทำให้เขาสามารถได้ใช้พลังกล้ามเนื้อที่เขาได้พลังพิเศษที่มาของเขามาเนี่ยได้เพิ่มมากขึ้นแล้วก็ได้สู้กันโอ้โหอันนี้คู่นี้ก็ใช้ได้เหมือนกันพี่โมคู่นี้นี่ก็
วาเคลลี่ อืม ครับ
กล้ามเนื้อก็สู้กันนะครับซึ่งถ้าตามจำนวนตอนนะเอาเป็นแบบนี้นะแล้วก็ด้วยการที่ขยี้เรื่องเปาไอ้นี่ตัวละครด้วย
มันเล่าเวอร์ไหม
โอ้โหตามสไตล์
พอบอกได้ไหม
เฮ้ยมัน
เรื่องนักซูโม่นะในบากินะ
อ่า
มันมีตำนานในนี้ด้วยบีบถ่านคาร์บอน
โอ้โห
บีบ บีบอัดจนถ่านแม่งกลายเป็นเพชร
<laughs> ขออภัยผมว่าละไว้ฐานที่เข้าใจดีกว่าผมว่าอันเนี้ยมันแปลกเหมือนกันนะทั้งที่สู้กับเทพนะแต่มันมีอะไรบางอย่างอ้างอิงมันไม่ขนาดนั้นแล้วกันแต่เอาเป็นว่ามันมีความเขาพยายาม present อย่างนี้
เออ
ผมสังเกตในเรื่องของไอ้มหาศึกคนชนเทพเนี่ยมันจะเป็นเรื่องของการถ้าเป็นฝั่งเขาเรียกนะปูชนียบุคคลหรือคนในประวัติศาสตร์จะเน้นเรื่องการให้คุณค่าของความรู้สึกของคนที่นับถือ
อ่า อืม อืม
อันนี้ก็ไรเดนนี่เป็นอีกหนึ่งคนที่จะแบบคล้ายๆโคจิโร่
ครับ
คือเขาจะเป็นคนในวงการนักดาบจะนับถือ
อืม
อันนี้ก็จะคือวงการซูโม่ก็จะนับถือเขาเหมือนกัน
อืม
ซึ่งขออภัยนะครับถ้าเกิดไม่ชัวร์จริงๆแต่ด้วยการขยี้มิติตัวละครที่เพิ่มมากขึ้นอาจจะจบที่2คู่นี้
อ่า
แต่ถ้าสมมติล่ะ
ครับ
ถ้าสมมุติว่าเขาอาจจะไม่ได้ขยี้หนักมากพยายามอาจจะเป็นพอเป็น anime แล้วอาจจะแบบไม่รู้นะ
อืมอาจจะมีเล่าข้ามหรือเร่งบางอะไรบางอย่าง
หรือเขาอาจจะเพิ่มจำนวนตอนให้ซีซั่น2ขึ้นมาสมมติ
อ่า อ่าอ่า
นั่นหมายความว่ามันจะเข้าสู่ยุคของศึกรอบที่6แน่นอนครับนั่นก็คือชากะของเรานั่นเองคือเขาอาจจะเรียกบาลีเนาะก็ไม่ได้ใช้คำว่าพระพุทธเจ้า
ก็ ตอนเล่มแรกอ่ะเขาใช้ว่าอะไรนะศากยมุนีใช่ไหม
น่าจะใช่ถ้าจำไม่ผิดนะ
ของแปลไทยเออ
แล้วก็แน่นอนครับแต่ว่าเรียกเป็นชากะซึ่งชากะเนี้ยเป็นอันเดียวกับชากะในเซนเซย่า
อ่าใช่
นะครับผมแล้วก็จะต้องพบเจอกับฝั่งอีกอันหนึ่งคืออันนี้ถือว่าเป็นพลิกโผ
อ่า
เพราะจริงๆแล้วครับซุดเองเนี่ยมาขอ
อืม
ว่าให้ไปช่วยกำลาบ
ฝั่ง
ฝั่งมนุษย์
ก็เอามาอยู่ฝั่งเทพหน่อยมาลงฝั่งเทพหน่อย อ่า
แต่กลายเป็นว่าชากะครับเลือกที่จะสู้อยู่ฝั่งมนุษย์นั่นเอง
อืม
เลยกลายเป็นศึกเทพชนเทพ เทพอันนี้น่าสนใจเพราะว่าจริงๆแล้วครับต้องเป็นเทพแห่งความลัคกี้อ่ะ
ครับ เทพโชคดีของญี่ปุ่นเทพเจ้าแห่งโชคลาภทั้งเจ็ด
แล้วอยู่ดีๆครับมันเป็นการรวมกันครับเป็นการรวมร่างกันของจุดดั้งเดิมของทั้ง7เทพของความโชคดีเนี่ยนะฮะ
อืม
กลายไปเป็นชื่อว่าซีโร่ฟุคุซึ่งมันกลายไปเป็นเหมือนเป็นจุดกำเนิดเหมือนความมืดอะในจิตใจคนอะผมไม่รู้จะเรียกว่ายังไงดีคือแบบไม่อยาก
อืม
spoil เยอะมากนะครับแต่เอาเป็นว่าแท้จริงจากจุดกำเนิดแรกเนี่ยคือเขาอะไปดูดเอาความทุกข์ของมนุษย์
อืม
เพื่อจะให้มนุษย์มีความสุข
อืม
แต่กลายว่าตัวเขาเองอะแบบโอ้โหมันพอเราดูดความทุกข์ของมนุษย์เข้ามาหาใช่ป่ะ
อืม
กลายเป็นว่าตัวเขาเองอะย่ำแย่
ครับ
แต่เขาก็อยากจะไปเห็นว่ามนุษย์พอหลังจากที่เขามีความสุขแล้วอะจะเป็นยังไงพี่โมคิดว่าไง
อืม
มนุษย์เราเมื่อพอมีความสุขแล้วยังไง
ก็นั่นแหละเขาก็เลยจะล้างบางมนุษย์ไง
โอ้โหไม่พอมีความสุขแล้วก็กลายเป็นว่า
<laughs> เออ
ก็ไม่พอมนุษย์เราก็จะตามหา
อ่า กิเลสกิเลสอ่า
กิเลสตัณหาวุ่นวายอีกเต็มไปหมดอยู่ดีสุดท้ายแทนที่แบบทุกข์ยากตกยากให้รื้อฟื้นขึ้นมาดีทุกคนก็ยังไม่พออยู่ดี
ครับ อืม
ไอ้นี่ก็เลยแบบโอ้ยอมทุกข์จัดๆสุดท้ายคนที่มาชี้ทางสว่างที่มาเจอก็คือชากะนั่นเองแต่ว่าเขารับไม่ไหวนะเขารับชากะไม่ไหวเขาก็วิ่งหนีออกมาเหมือนกัน
อืม อืม ครับ
เพราะว่าชากะเองตอนนั้นเนี่ยคือมาก็คือชี้ทางสว่างให้กับเหล่ามนุษย์ผู้หลงผิด
อืม
อันนี้เจ๋งมากนะมุมมองนี่คือแบบเฮ้ยเขาก็พยายามเขียน adapt นะ
อ่า
ส่วนชากะนี่ก็ไม่ต้องพูดถึงเลยครับเรารู้แล้วกันดีอยู่แล้ว
ก็เอาจริงๆชากะเอาจริงก็เป็นเขาก็เอาไว้เรียกก็คือหนึ่งในนามพระนามของพระศากยมุนี
ครับผม
หรือพระอาโคตมะพระพุทธเจ้า
ครับผมใช่เลย
หรือเจ้าชายสิทธัตถะ
อะไรอย่างนั้น
หรือพระพุทธเจ้า
อ๋อซึ่งเป็นปางตามชาติกำเนิด
อ่า ก็คือ
ชาติต่างๆใช่ไหม
มันก็คือไม่ใช่ครับมันก็คือพระนามเดียวกันหมดเลย
อ๋อ
สิทธัตถะก็คือตอนยังไม่ออกผนวด
อ๋อเข้าใจแล้วเก็ต
ก็คือจริงๆมันคือคนคนเดียวกันหมดเลย
โอ้โหอันนี้น่าสนใจมากนะครับแล้วก็เขามีเล่าประวัติด้วยเหมือนกันครับแล้วระหว่างที่เขาสู้กันอยู่เนี่ยอ๋อผมขออนุญาตย้อนไปจริงๆแล้วครับ
เออ อืม
เทพทั้ง7เนี่ยที่บอกว่าเนี่ยครับว่าเกี่ยวว่าเป็นเทพแห่งความโชคดีหรือโชคลาภเนี่ยนะครับคือจริงๆแล้วคือบิซามอนเทนนั่นเองนะครับบิซามอนเทนเป็นเทพตอนนั้นก่อนที่เขาจะรวมกันออกมาเป็นซีโร่ฟุคุดั้งเดิมของเขา
อืม อืม อืม
แล้วนั่นแหละครับเลยเป็นที่มาโอ้โหเรื่องราวมันซับซ้อนมากแล้วจนแน่นอนครับใครที่อ่านถึงเล่ม12จะ <laughs> spoil ดีไหมเนี่ย <laughs> จะได้เห็นอีกพลังแล้วกัน <laughs> อีกพลังหนึ่งของเขาอีกทีหนึ่ง
อ่า อืม
งงไปหมดแล้วเนี่ยคือแต่โอ้โหมันเจ๋งมากครับและการสู้ครั้งนี้เนี่ยค่อนข้างยาวนานเพราะฉะนั้นพอคุยกับพี่โมผมถึงได้ลังเลไงว่าไอตอน 1-3 เนี่ยก็อาจจะยังแบบเขาเรียกอะไร simple
ผมมีความรู้สึกว่าคู่ ของชากะกับบิชามอนเทนหรือท้าวเวสสุวรรณเนี่ย
ท้าวเวสสุวรรณก็ได้
ต้องเล่าแยกว่ะ
ยาวมาก
ยาวจริงแล้วก็มันเป็นคู่ที่แบบว่าเขาเรียกว่าอะไรเดี๋ยวคู่ peak คู่ไฮไลท์เลยอ่ะเพราะว่าอ่ะเราอ่านมากันจนถึงตอนเนี้ย
ครับ
ชากะหรือพระพุทธเจ้าเนี่ย โคตรพระเอกโอ้โหนี่แหละคือพระเอกของจริง พระเอกเลย
<laughs> จริงจริงจริง
เออ
ด้วยความสนุกแล้วก็ความดังของเรื่องนี้เนี่ยก็มีการสร้าง side story แยกมาด้วย
อืม
ซึ่งก็จะเป็นประวัติชีวิตของแต่ละคน
ลิปโป้
ล่าสุดก็คือลิปโป้นั่นเองนะครับอันนี้ก็ไปลองหาติดตามได้นะครับก็นี่ก็คือสรุปคร่าวๆแล้วกันที่อัปเดตนะตอนนี้เพราะนะตอนนี้ที่เราถ่ายทำกันคือเล่ม12 จะอยู่ที่ตอนที่49
อืม อืม ก็คือจบ49
จ บ49แต่ยังสู้กันไม่จบนะ
อืม
เพิ่งอาจจะแบบพูดตรงๆว่าสงครามเพิ่งเริ่มก็ได้โอ้โห
เพิ่งเขาเรียกอะไรเพิ่งหยั่งเชิงกัน
หรือเปล่าเดี๋ยวเราไปติดตามกันดูก็แล้วกันนะครับโอ้อันนี้สนุกจริงๆก็ถือว่าซีซั่น2ถ้ามา
อ่า อืม ครับ
ก็อยากให้รีบมานะครับผมเพราะว่าเราจะได้รอดูคู่ชากะเร็ว
แต่ถ้ารีบมาแล้วเป็นเหมือนซีซั่นหนึ่งอ่ะ
ๆอย่าพึ่งก็ได้ค่อยๆมาก็ได้แหมนิดหน่อยเอง <laughs> ก็เอาเป็นว่าประมาณนี้แล้วกันนะครับก็รอดูซีซั่น2อย่างสนุกแล้วกันนะครับส่วนใครที่รอไม่ได้จริงๆเก็บมังงะเลยครับตอนนี้ก็ประมาณเล่ม5นั่นเองนะครับเริ่มดูต่อมาได้เลยนะครับกันนะฮะ
อืม เก็บมังงะ ตามเก็บกันได้ครับของสำนักพิมพ์ฟินิกตอนนี้ออกมา12เล่มมีทั้งรูปเล่มแล้วก็ตัวอีบุ๊กนะฮะ
ใช่แล้วนะครับ
หาซื้อไม่ค่อยยากด้วย นะครับผมราคาก็อยู่แถวๆ130 140กว่าบาทแถวๆนั้นแหละ
ครับผมแต่
มันไม่มี resale นะ
<laughs> ขออภัยจริงๆนะครับ
เออ
ก็ช่วงนี้ resale ก็โหดจริงๆนะฮะก็ยังไงก็ฝากกันด้วยแล้วกันนะครับก็อ่ะจบกันไปแล้วครับกับช่วงป้ายยาของเรานะครับผมอ่ะคราวนี้นะครับเดี๋ยวเราจะไปดูอัปเดตวงการ
อืม
anime กันบ้างครับว่าเป็นยังไงกันบ้างครับ
โอเคครับช่วงอัปเดตข่าวคราววงการ anime กับการ์ตูน นะครับผมข่าวแรกคุณตำรวจป้อมยาม
เย่ What?
มังงะในตำนานที่
โอ้โหยาวนานมาก
ตีพิมพ์ระยะเวลาตีพิมพ์ถ้าจำไม่ผิดนะ40ปี
เพิ่งจบไปเมื่อไม่กี่ปี
ลงที่ลงโชเนนจัมป์นะฮะนี่คือหนึ่งในเรื่องคู่บุญของสำนักพิมพ์โชเนนจัมป์ครับ
ครับผม ครับ
ทางรัฐบาลญี่ปุ่นครับเตรียมจัดสรรงบประมาณ89ล้านเยนหรือประมาณ25ล้านบาทครับเพื่ออนุมัติการก่อสร้างอนุสรณ์สถานที่โตเกียว
โอ
และจะอยู่ใกล้กับสถานีคาเมอาริที่เป็นสถานที่ในมังงะ
้ อืม คือซิงก์กันเลย
ใช่
โอ
เขาจะทำเป็นแบบ
้
Memorial Hall คาดว่าอนุสรณ์สถานของ anime การ์ตูนเรื่องคุณตำรวจป้อมยามนี้นะจะแล้วเสร็จภายในปี
อ่า ครับ
2024นะครับอันนี้ก็ข่าวแรกนะฮะ
อ่า
ต่อไปครับข่าวใหญ่เลยฮะ Sunrise Studio
อ๋อ เก็ตละ
นะครับผมที่บริษัทแม่เขาก็คือบันไดนัมโค
ครับ
สตูดิโอนี้จะเตรียมถูก rebrand นะครับผมภายใน1 เมษายนปีนี้ก็คือเหมือนเริ่มปีงบประมาณใหม่
อืม ครับ
ของทางญี่ปุ่นเขานะครับจะถูกเปลี่ยนชื่อครับเป็นบันไดนัมโคฟิล์มเวิร์กส์
ครับ อื
ต่อจากนี้ไม่มีแล้ว
ม
Sunrise นะครับจะเปลี่ยนชื่อเป็นบันไดนัมโคฟิล์มเวิร์กเลย
ครับผม
นะครับผมก็อ่ะรอดูการเปลี่ยนแปลงว่าจะอะไรยังไง
ในเรื่องชื่อก็เรื่องหนึ่งแต่ในเรื่องเนื้องานก็เหมือนกัน <coughs>
ข่าวต่อไปครับก็คือโกคุโชฟุโดนะครับผมหรือว่าพ่อบ้านสุดเก๋า
อืม อา
นะครับผมก็ต้องบอกว่าเดี๋ยวเขาจะตอนนี้หลายๆคนรู้แล้วว่ามันมีเวอร์ชัน anime ที่ลง Netflix
ใช่ฮะใช่ฮะ
แล้วก็ได้เห็นแบบไอ้นี่คนแสดงด้วย
อืม
อันนี้ครับหนังโรง
ว้าว
กำลังจะมาเวอร์ชันหนังโรงนะครับ
เย่
นะฮะก็
สนุกจริงๆนะเอาอย่าเป็นเล่นไปมันเหมือนไม่มีอะไรนะแต่สนุก
คง เรื่องนี้คงไม่ต้องอธิบายเยอะนะฮะก็ว่าได้ว่าอะไรผู้ชายชื่อทัตสึที่เป็นแบบเหมือนแบบตัวเก่งในวงการยากุซ่ามาก่อนแต่
เออ ครับ อา ครับ
ทุกวันนี้ก็คือคนทำกับข้าวใส่ใจกับการจัดเบนโตะ
<coughs> ใช่ครับขอไป โอ๊ยแล้วมีความสุขมาก เขาค้นพบความสุขของเขาตรงนี้คือถ้าทำอะไรแล้ว
ใช่
complete เนี่ย มันสุดยอดที่สุดแล้วอีพ่อบ้านจริงๆ
นี่ นะครับผมก็นั่นแหละนะครับผมจะเตรียมกำหนดฉายในญี่ปุ่นครับช่วงฤดูร้อนปีนี้
เออครับผม เออ ครับผมอุ๊ยน่าสนใจมากๆน่าสนใจมากๆครับไปลองติดตามกันนะฮะ
ก็รอติดตามกัน นะครับ
ครับ
อ่ะข่าวต่อไปครับโอ้โหอันนี้ต้องเป็นเรื่องน่ายินดีนะฮะ
อืม
Anime Movie ครับจูจูสึไคเซนซีโร่ฮะล่าสุดครับทำรายได้ไปกว่า
อืม
10,400 ล้านเยน
3,000 กว่าล้าน
ด้วยเวลา 45 วันนะครับขึ้นเป็นอันดับที่
โอ้โฮ
34 นะฮะอันดับ 34 ที่
หือ
ภาพยนตร์ทำรายได้สูงสุดตลอดกาลของญี่ปุ่น
โอ้โฮ
แล้วก็ถูกนับว่ากลายเป็นภาพยนตร์ที่ทำมาได้อันดับหนึ่งของปี 2021
ก็แน่นอนอยู่แล้วแหมก็นะครับดูจากเวลาโอ้โฮ เขาสะสมพลังมาพอดีเรื่องเนี้ย
แซงไอ้นี่อีวาเกเลียน 3.0 บวก 1.0
โหดว่ะ
ก็นั่นแหละแต่เรื่องนี้นะตอนนี้ก็ยังไม่ประกาศฉายในบ้านเรา
อืม
อ่ะแล้วก็สุดท้ายครับฝากโปรโมทฮะจาก True ID ครับ anime หลายเรื่องนะฮะในธีมที่เขาเรียกว่าระทึกขวัญตื่นเต้น
อาอย่างที่เคยบอกไปครับย้ำอีกสักทีหนึ่งแล้วกันนะครับว่าแอปพลิเคชัน True ID เนี่ยนะครับด้านในเนี่ยจะมีของให้เราดูเยอะมากมีฟรีก็เยอะนะครับผมแล้วก็คราวที่แล้วเราเคยแนะนำเรื่องแนวต่อสู้ คราวนี้จะเป็นแนว
ระทึกขวัญแต่ก็จะมีต่อสู้ปนๆมาด้วยแต่แบบมีแกนหลักที่มันแบบดูไอ้นี่นิดหนึ่งอ่ะ
ยังไงซิ ยังไงซิ อา
เรื่องแรกก็ Bleach
อาโอเค
เทพ mRNA
เร็วจริงๆเลย
นะครับผมอันนี้ไม่ต้องพูดเยอะ
โอเค ครับ
แล้วก็จูจูสึไคเซ็นนี่
อืม
ก็ไปดูกันก่อนได้นะครับเด็กกินนิ้วเด็กกินนิ้ว
ครับผม
หานิ้วกินนะครับผม
นะครับผม
นะครับแล้วก็ Black Butler ครับ
อืม
อันนี้พ่อบ้านดำสุดเท่
อุ๊ยสนุกอะ
สาวๆกรี๊ดคนนี้เซบาสเตียน
ใช่แล้ว ครับผม
นะฮะแล้วก็อีกเรื่องนึงครับม็อบไซโคร้อยที่เดี๋ยวซีซั่น2หรือ3วะมีเห็นว่าประกาศแล้วว่ามาแต่ผมจำเดือนกับปีไม่ได้ขออภัยนะ
ชื่อ Mob Psycho 100หลายคนอาจจะไม่ค่อยอะไรเท่าไหร่นะครับแต่จริงๆแล้วมันเป็นเรื่องของการแบบปราบผีอะไรอย่างนี้เนี่ยนะแต่พระเอกอาจจะมีพลังไซโคของตัวเอง
ไปดูสนุกสนุก
ลองไปติดตามดูสนุกครับ
นะครับ แล้วก็เรื่องสุดท้าย Spooky Kitaro 6 การ์ตูนในตำนานการ์ตูนในตำนาน
ครับผม
นะครับ ก็อ่ะไปดูกัน อันนี้แล้วอันนี้ต้องบอกว่าเป็นทุกเรื่องที่คัดมาแล้วว่าสนุก สนุกทุกเรื่องดีทุกเรื่องนะครับ
ลองไปหาดูครับข้างในมีอีกเยอะเลยนะครับแล้วก็พากย์ไทยนี่เยอะมาก
อืม ใช่
และทั้งหมดนี้นะครับก็คือ Anime Planet ของเรานั่นเองนะครับถ้าเกิดชื่นชอบยังไงฝากกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งไว้เตือนด้วยนะครับผมแล้วก็ติดตามพวกเราได้นะครับทุกวันเสาร์
ครับ
1 ทุ่มครึ่งนั่นเองนะครับก็มาติดตามการอัปเดตป้ายยา
อืม
กับพวกเรานะครับวันนี้พวกเราทีมงานทุกคนไปแล้วครับแล้วเจอกันใหม่ครับสวัสดีครับ โอ้ยดูไม่ทันแล้วเอาจริงๆป่ะ
อะไร
anime เนี่ยมันเยอะมากอะตอนเนี้ย
อ่ะใช่